ครูแตงจากกวดวิชา Hom Hug เชียงใหม่นะคะ ข้อสอบภาษาอังกฤษที่ครูแตงนำมาให้ทุกคนได้ฝึกทำในวันนี้นะคะ คือ I'm sorry I จุดจุด your question. Can you repeat it? A. Don't understand. B. Didn't understand. C. Haven't understood. อ่ะ ประโยคนี้นะคะ ลองเลือกคำตอบก่อนนะคะ ถ้าใครที่ได้คำตอบแล้วมาฟังครูแตงอธิบายนะคะอ่ะ I'm sorry นะคะ คือขอโทษอ่ะ I'm sorry ขอโทษค่ะอ่ะ I จุดจุดจุด your question. Can you repeat it? อ่ะ คือประโยคทั้งหมดที่อ่านมานะคะ คือเป็น conversation เป็นประโยค เป็นบทสนทนานะคะ ที่คนคนนั้นน่ะเขากำลังพูดอยู่ เขากำลังพูดกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ เวลาเราพูดด้วยประโยคปกติเนี่ย สื่อสารปกตินะคะ เราก็จะใช้ tense ที่เป็น present simple นะคะ เป็น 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 อ่า tense ที่เป็นปัจจุบันนะคะอ่ะ ถ้าครูตังพูดอย่างนี้นะคะคำว่า tense ที่เป็นปัจจุบันนะคะ ทั้งสามข้อ A B หรือ C เนี่ยนะคะ ต่างก็บอกว่าไม่เข้าใจคำว่า understand understand understood เนี่ยนะคะแปลว่าไม่เข้าใจนะคะ ทุกข้อต่างก็บอกว่าไม่เข้าใจนะคะ ทีนี้เวลาเวลาเราจะพูดว่าเราไม่เข้าใจ your question นะคะ question ก็คือคำถามอ่าจะบอกว่าฉันไม่เข้าใจคำถามที่คุณถามนะคะ your question คำถามของคุณ ฉันไม่เข้าใจคำถามของคุณนะคะ Can you repeat it? อ่ะ repeat แปลว่าทำซ้ำนะคะ repeat ก็คือคุณช่วยถามซ้ำอีกครั้งได้ไหม คุณช่วยถามอีกครั้งได้ไหมนะคะอ่ะเวลาเราจะบอกเขาว่าเราไม่เข้าใจนะคะ สามารถพูดนะคะได้อย่างเดียวก็คือข้อ A นะคะ don't understand นะคะ I'm sorry I don't understand your question. Can you repeat it? อ่านะคะประโยคนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ในชีวิตประจำวันก็ใช้ได้เลยนะคะ I'm sorry I don't understand your question. Can you repeat it? ถ้าใครชอบนะคะ ข้อสอบภาษาอังกฤษนะคะ ที่ครูแตงนำมาให้ทุกคนได้ฝึกทำนะคะ แล้วก็อธิบายให้ฟังแบบง่ายๆ สั้นๆนะคะ แล้วก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วเดี๋ยวครูแตงจะมีข้อสอบข้อต่อๆไปมาฝากกันอีกค่ะ